โอ้โห โอ้โหโอ้โหโคมาก หนาวมากค่ะทุกคน
Didn't see your arm up. You like looking at stars?
หนาวมา
No, you can't use a flash for stars.
ก 4 องศาค่ะทุกคน4 องศา ช่วยด้วย เดินไปไม่ได้แล้วนะคะ จะต้องขึ้นรถค่ะ ขึ้นรถเท่านั้น
ที่29
แล้วตอนนี้ที่นี่เท่าไหร่
นี่4
<laughs> ครั้งแรกนะคะที่
นี่ 4ค่ะนี่ 4ดูดีๆ
ครั้งแรกที่พวกเรา 4นะคะ4 องศาค่ะ
4 เมื่อวาน 6เมื่อวาน6 6
โอ้เมื่อวาน6วันนี้4 วันก่อน8
วันนี้ มันค่อยๆลดมาทีละ2พรุ่งนี้ก็จะ2
โอ้อย่านะ
แล้วก็ต่อไปก็จะ0
อย่าศูนย์นะ หนาวจริงจังนะคะ หนาวแบบหนาวยังไง หนาวเหมือนบ้านเราไหม
หนาวแบบน้ำแข็งอะเหมือนแบบลมพัดที่น้ำแข็ง มันไม่มีลมแต่มันหนาว มันเหมือนน้ำแข็งอะมันจะแช่เราอะ
ฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะทุกคน ใบไม้ต่างๆก็เริ่มออกสีเหลืองแล้วก็จะร่วงลงนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นลงตลอดเลยค่ะ อีกหน่อยก็จะหน้าหนาวจ้า